สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว วันที่ 17 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์นะ ผมเน้นพิเศษ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ เลข0มา2ฮานอย เป็นฮานอยปกติออกมา 05 ปกติ 05 นะ VIP 01 นะ เมื่อวานนี้นะ เข้า 05 เป็นตัวกันตรงๆนะ เป็นรอบปกติ รอบที่เน้นนะ 01 ไม่มีนะครับผม เมื่อวานนี้ไม่มีแต่ 01 นะ กับ 00 ออกมา 01 แต่ว่าตัวเด่นนะ เลข 0 มา 2 ฮานอยเลย ก็ยินดีด้วยนะครับนะ ก็นั่นแหละเข้ามา2งวดแล้วเนาะ 2งวดติดละก็วันนี้น่าจะเข้าอีกแน่นอนวันเนี้ยเด่นนะครับ 3 ฮานอยวันนี้ก็นี่เลย 3 3 นะครับผม ขอให้มี 3 เนาะ ก็จะมี36 37 38 39 30 3 5 กันนะครับ 32 แล้วก็ 31 17 เดือน 9 68 นะ 3 แน่นอน มีมาให้เห็นอย่างแน่นอนเลข 3 เนี่ย รอบที่เน้นนะครับ เป็นพิเศษนะ พิเศษกับปกติ 2 ฮานอยนี่แหละ 2 ฮานอยนี่แหละนะ ขอให้มีเลข 3 มาเนาะ ตัวเน้นก็จะมี นะสำหรับตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 3 6 3 6 3 7 3 8 แล้วก็ 39 นะครับ สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 17 นะครับ ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ ให้กันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ